ครูบอกว่าครูไม่พร้อมนะคะหมายถึงนักนักแสดงเขาบอกเขาไม่พร้อม
รอแป๊บนึงค่ะ
ไม่ไม่พี่ไม่พร้อมน้องก็ไม่พร้อม
ใช่ค่ะ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะแม่ติ๊ก
พร้อมไม่พร้อมค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดม่านแป๊บนึง
ยังค่ะหัวใจเสียงแล้วแหละ
ในเมื่อ ในเมื่อนายไม่พร้อมเราก็ไม่พร้อมเหมือนกันเดี๋ยวขอเราไปแปลงร่างก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะฝากแม่ติ๊กกับคุณนิดหน่อยชวนคุยกรุบกรุบแป๊บนึง
มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หมอนุ่มค่ะ มา แม่หน่อยจ๋าเชิญเราโอ้พี่ใหญ่เราบอกว่าอยากจะโชว์ความสามารถของตัวเองแล้วล่ะโอ้จ๋าไม่จ๋าเตรียมเลยนะ อนุญาตถ่ายรูปได้นะอนุญาตนะแต่ไม่ไม่ร้องเพลงไม่ไม่เรียกชื่อนะคะพร้อมไม่พร้อมครับโอเคเสียงปรบมือเลยค่ะ อีกนิดจะเป็นใครไปคะ ขอบคุณด้วยเสียงปรบมือค่ะ มาเลยค่ะ ยังเหรอคะคุณขา โอเคค่ะสักครู่ค่ะเอาใครเป็นใครจำได้ไหมคะพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะเรามารู้จักนักแสดงของเราก่อนนะคะมาจำได้ใช่ไหมคะอย่าเก็บรูปผิดนะคะ <laughs> และที่ขออนุญาตนะคะได้นำนักแสดงของเราเลยค่ะนะคะมาไหนเด็กชายอาคินอยู่ไหนลูกเด็กชายอาคินชุมพลน้องอาคินอยู่ไหนครับสวัสดีครับโอเคค่ะ สองครับเด็กชายวัฒนชัยกวงพานิชอยู่ไหนน้องมังกรมังกรอยู่ไหนลูกมังกร โอเคค่ะอันดับสามครับเด็กชายพัชดลนะครับจากคุณน้องซีโมนอยู่ไหนซีโมนครับซีโมนอยู่ไหนลูกสวัสดีครับอันดับสี่ค่ะ เด็กชายนนทพัฒน์ยนต์ทวินน้องทิกเกอร์อยู่ไหนครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่ติ๊ก
เดี๋ยวนะแม่ติ๊ก จำลูกตัวเองได้ไหม
จำลูกเลย
เปิด
โอ้ย
เปิดเปิดหน้าก่อนไหม
เปิดหน้าก่อนไหม
โอ้โห โอ้เปิดเปิดจะเอ๋จะเอ๋ก่อน
เออแม่
โอ้
ปิดบังจังเลยอันดับห้าค่ะเด็กชายชโดดมโชโคตรน้องคณางอันดับหกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าก่อนแม่แป้งช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดหน้าก่อนนะแม่ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค
เด็กชายทัชกรบุญเต็มน้องทีม
โอเค
พี่
ค่ะ
โอเคอยู่ไหนลูกทีม
พี่พิมพ์สวัสดีครับพิมพ์
พิมพ์สวัสดีครับพิมพ์
อันดับเจ็ดนะคะเด็กหญิงนริศราพรหมาน้องฟาจินค่ะ
ปาจินสวัสดีเล
ปาจิสวัสดี
ค่ะ
ย
อันดับแปดนะคะน้องพริ้มพราวบุญวรนุชน้องพริ้มพราวสวัสดี
พี่ปราวสวัสดีค่
ค่ะอยู่ไหนคะ
ค่ะ
ะ
คนถัดไปนะคะเด็กหญิงการกมลอุปมาน้องฟางค่ะ
ฟางสวัสดีค่ะโหดมาก
ฟางสวัสดีค่ะโหดมาก
อันดับสิบนะคะเด็กหญิงจิรัชยาบุญประดับน้องอุ้งอิงค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
วิ่งเยี่ยมยอดเลยค่ะวัน
ค่ะ
เยี่ยมยอดเลยค่ะวันนี้
นี้
คนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กหญิงณิชารัตน์คณาพิบูลวุฒิน้องยูริค่ะ
ยูริสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะรับชมรับ ฟังโกโกวาและโอโชชัง พร้อมเลยค่ะ
แม่ติ๊ก
แม่ติ๊ก
จ๋าจ๋า
ข้างล่างพร้อมไม่พร้อมพร้อมเนาะ
ข้างล่างพร้อมไม่พร้อมพร้อม
เอาเหรอคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
ข้างบนพร้อม
ข้าง
พร้อมค่ะ
ไหม
บนพร้อมไหม
อ้าวพร้อมกรี๊ดดังๆ
อ้าวพร้อมกรี๊ดดังๆ
พร้อม
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมกรี๊ดมันออกมา
พร้อมกรี๊ดมันออกมา
โอเคโอเคข้างล่างพร้อมไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อมแม่
แม่ อ้าวข้างล่าง
เอาข้างล่างกรี๊ด
แหม
แหม
มันค่อยนาเต้นหน่อยเอาให้สุดลูก
มันคอยนาเต้นหน่อยเอาให้สุดลูก
จัดให้แล้วโอโกวา
ซีซั่นสองดูกันหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วจ้า โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาโอ้โหตัวใหญ่โกโกวาที่ซื้อดีจ้า มาแล้วจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาเบอร์ตัวใหญ่โกโกวาที่ไม่ซื้อดีจ้า โกวาโกวาโกวาอยากอยาก มาแต่ไกลแต่ไกลโอ้ยใหญ่ไม่เกรงใจ ว่าที่หนูอยากได้ ว่าโอ้โหตัวใหญ่ ว่าที่ไม่ซื้อดีจ้า มาแล้วจ้า ว่าที่หนูอยากได้ ว่าเบอร์ตัวใหญ่ ว่าที่ไม่ซื้อดีจ้า
เสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ยังเบาอยู่จ้า ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ค่ะพ่อจ๋าเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
แม่ติ๊ก
แม่ติ๊ก
เมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้
แถวบ้านเรียกน้ำจิ้ม
คือ
แถวบ้านเรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีแค่น้ำจิ้มนะ
อยากพบของจริงไหม
อยากพบของจริงไหม
คะ
อ่ะเอาหน้ากากออกก่อนปมชีวิตเหลือเกิน
อ่ะ เอาหน้ากากออกก่อนปมชีวิตเหลือเกิน
เอาหน้ากากออกก่อน
เอาหน้ากากออกก่อน
เจ้าหน้าที่เอาหน้ากากออกก่อนเลย
เจ้าหน้าที่เอาหน้ากากออกก่อนเลย
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบค่ะ
อันเนี้ย น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแม่ติ๊กอ่ะ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีแค่น้ำจิ้มค่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแม่
ใจเย็น
ะ
ติ๊ก
แม่โดยเฉพาะฝ่าย
มา
อ่ะเดี๋ยว
สักครู่
ชาย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สักครู่ค่ะขอเย็นก่อน
หน้ากากประมาณนี้หน้าประมาณนี้ คุณพ่อคุณแม่ มันไม่มีของเด็ก
หน้ากากประมาณนี้หน้าประมาณนี้
เดินจนขาขวิดแล้ว
พ่อจ๋าจัดให้ใช่ไหมแบบนี้
โอเคพร้อมไม่พร้อม เพลงที่สองพร้อมไม่พร้อม
มันไม่มี
อ้าว
ค่ะ
อ้าว
คุณแม่น้องพาขวัญเคจีติดต่อแม่วันด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ชุดต่อไป ไม่แม่ติ๊ก ก็บอกแล้วไง จะเต้นทั้งทีอ่ะกรี๊ดออกมา
เอาละค่ะ ชุดต่อไป
ไม่รอช้าค่ะ
จะกรี๊ดไหมไม่เนาะอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
จะเต้นทั้งทีอ่ะกรี๊ดออกมา
จัดไปค่ะ
ข้างบนจะกรี๊ดไหม
โอ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยคนอะไรทำไมช่างงามงามงามชื่ออะไรพี่อยากจะถามถามถามมีแฟนหรือยังจ้าจ้าจ้าอยากจะชวนน้องไปดูปลาโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวายแล้วเราก็โยกกันแล้วก็เต้นละบัมลำเล่นเต้นร้องเพลงโอ้แม่มาขอเธอทำให้ผมแกล้งโอ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอ้ใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจน้องน้องละเป็นคนบ้านใดทำใจสั่นแล้วมันก็หวั่นไหวไอไอ้บ่มีตังค์ให้ใส่มีแต่แว่นตรงเพลงแล้วน้องจะไปไหม มาเป็นสกอยตอนไทยในบอ มักลายมักแหงหูบอ มักลายมักแหงหูบอ ไอ้บอแม่นไฮโซ เจอไอ้ได้พี่วงไฮโลมักเจ้าหลายกว่าบ่หา ตรงลงตรงละลงตรงลงตรงมักเจ้าอิลีอยากจะมงเท่งมงติงลิงติงอะลิงติงลิงติงอายบอกเอาจริงเด้อ
เต้นจนไฟดับ
ลงจนไฟดับอะค่ะขอไฟ
หาไฟเอ้
ค่ะเต้นจนไฟดับค่ะ
ยัง
ในกรี๊ดใหญ่เลย
ยังไม่ให้ลง
ข้างในก็กรี๊ดใหญ่
ข้างในก็กรี๊ดเหมือนกันข้างในยังไหม เอ๊ะใครเป็นคนไปปักตะไคร้เนี่ยฮะ
เออใครไม่ทำ จ๋าข้างใน ใช้ปิดไฟไว้ ขอไปค่ะข้างในบอกใครปิดไฟ เอาแล้วสิใครเป็นใคร เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายต่อ เดี๋ยวให้เต้นชดเชยเดี๋ยวเต้นชดเชยแป๊บนึงหน่อยเต้นชดเชย
แกล้งอ่ะ
อ่าเดี๋ยวชดเชย
เต้นเก่งเกินแกล้ง
ที่บอกว่ากำลังร้อน แรงอ่ะมาแล้วค่ะ ให้ไม่ให้ไม่ ให้ไม่ก็ไป
แม่ติ๊กเดี๋ยวนะ เป็นรอบสอง
พี่ใหญ่ของเราค่ะ
ถามบ้างไหม
เห็นไหมอาจารย์ไฟจินบอกว่าส่งกำลังได้ที่
กำลังกำลังดีกำลังดีไม่พ่อจ๋าแม่จ๋าชุดนี้น้ำมันมวยต้องเข้า
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็เป็นเพราะแม่ตุ๊กกันแหละปักตะไคร้
ก่อนไหวนะอุ้งอิง
บอกให้ไปขอให้ให้สงบดันไปขอหวย
บอกว่าส่งผมกำลังได้ที่
ขอโทษด้วยค่ะท่านผู้ปกครองแม่ตุ๊กขอหวยค่ะ
ตุ๊กนี่แหละเออ
ต่อเลยค่ะพี่ตี
บอกให้ไปขอให้
เอาใหม่เอาใหม่
ให้สงบเดินไปขอหวย
พี่ตีขาขอเพลงกลางค่ะ อ่ะลุยใหม่ลุยใหม่เราเป็นคนเก่ง
ต่อเลยค่ะพี่ตี
โอเคเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้
พี่ตีคะขอเพลง
test test
กลางค่ะ
ครับ
ลุย เรามันคน
ส่
ทิกเกอร์ไหวลูกทิกเกอร์โอเค
ขอโทษลูก ครูบอกให้แม่ตุ๊กไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้งานสำเร็จด้วยดีแม่ตุ๊กดันแวะขอหวย
ทิกเกอร์งงน้องอะไรเนี่ย สักครู่ลูก
เฮ้ย เอาไป
ครูบอก ไปขอสิ่งศักดิ์
โอ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยคนอะไรทำไมช่างงามงามงามชื่ออะไรพี่อยากจะถามถามถามมีแฟนหรือยังอาจารย์จ้าจ้าอยากจะชวนน้องไปดูปลาโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวายแล้วเราก็โยกกันแล้วมาเต้นละบำลำเล่นเต้นร้องเพลงโอ้เธอแม่บังอ่อนเธอทำจนผมแกงโอ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่
ว่าให้งาน ด้วยดี
อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่ ตรงลงตรงละลงตรงลงตรงเจ้าอีหลีอยากจะมงเท่งมงติงลิงติง จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้น มากับพี่รับรองว่าน้องจะโกใจเซ็กซี่เธอน่ารักผมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโกใจ มากับพี่รับรองว่าน้องจะโกใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
ลำดับไปตบมือค่ะ
ไม่ตบมือค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวยืนก่อนแป๊บนึง
โอ้โหเดี๋ยวยืนก่อน
แป๊บนึง
เป็นไง
แป๊บนึง
นี้
แป๊บนึง
ว่า
ชอบท่านี้
ชอบท่อนนี้
ตึง
ชอบท่อนนี้
พระจ๋าพระจ๋า
ไหนลองสิแม่แป้งมาอยู่ตรง
ตึ้ง ตึ้งไหน
ตึง
กลางหน่อย
ลองสิแม่แป้งมาอยู่ตรงกลาง
ซีโมนพร้อมซีโมนพร้อมลูก
พี่ดีไม่เป็นไร
ชัดมาก
มาซีโมนพร้อมนะ
พี่ดีไม่เป็นไรแม่แป้งตึ้ง
ซีโมน ตึง
ตึ้ง
ตึง
ตึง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 โอ้โห
ตึง ตึงตึง
ตึ้งตึ้ง
แป๊บหนึ่ง
ตึง
ตึ้งตึ้งโอ้โห
ขอ
แป๊บหนึ่ง
ขอขอ
อาคินแม่ที่มีอะไรจะถาม
ขอ ขอ
ได้
พระจ๋าขอถามคนนี้เถอะอาคิ
ขอ ได้
อันนี้เขาเป็นยีน
นเอาเอวมาจากไหนอะ
อ่าบ้านอาคินยกมือสูงๆหน่อยค่ะอ่าค่ะเป็นยีนเด่นค่ะ
เป็นยีนค่ะ
เอวทำไมดีอย่าง
อ่า
อ่าบ้านอา
เงี้ย
ดูแลตั้งแต่พี่ชายมาคนนี้คนปิดงานของบ้านค่ะ
คินยกมือสูงๆเลยค่ะอาค่ะเป็นยีนเด่นค่ะ อ่าดูแลตั้งแต่ปิดงานของ
แต่
ใช่
บ้านค่ะ
แม่ติ๊กพูด
ค่ะเอวดี
แต่
สุภาพบุรุษท่านนี้
แม่ติ๊ก
ครั้งแรกในชีวิต
ครับ
สุภาพบุรุษท่านนี้
พี่ทีมเหรอครับ
ครั้งแรกทีปกติตัวตึง
น้องทีม ค่ะ
วันนี้ไม่ร้องก็บุญแล้ว ช็อกค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่เขาหน่อย
ชอบ ให้น้องทีมด้วยค่ะ
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว
น้องทีมทัศกรของเราค่ะเก่งมาก
ครูเข้าใจครูเข้าใจ
เยี่ยม
อ่า
เพราะฉะนั้น
ผู้ปกครองหาก่อนผู้ปกครองมาแจกผอมีผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นบนเวที
ขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเออตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณแม่คุณย่าคุณป้าขอบคุณมา
เชิญเลยค่ะ น้องอิงฟ้าด้วยลูกน้องน้องอิงฟ้าที่ติดต่อไว้อยู่ไหนลูกน้องอิงฟ้า
กค่ะ มาเลยค่ะ มอบรางวัลขอบคุณครับครับ
น้องอิงฟ้าเมื่อกี้ติดต่อมาลูกมามาหาน้องลูกมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
มีตะกร้ามาลูกถือมาเลยใช่ไหมลูกโอเคได้ได้เดี๋ยวมามาลูกมา อ่าน้องอิงฟ้าค่ะเป็นผู้ปกครองของน้องอาคินของเราค่ะสักครู่ลูกสักครู่ไหนคนไหนลูกมามามาข้างบนหรือข้างล่างดีคะที่รักไหวไหมถึงน้องไหมลูกไหนคนแรกคนไหนเอ่ยเดี๋ยวสักครู่ตามเลยค่ะเติมเลยโอเคของผู้ปกครองของน้องอาคินชุมพลนะคะพี่อิงฟ้ากับพี่กระปั้นมาให้พี่กระปุกอยู่ไหนแล้วลูกพี่กระปุกมาช่วยเหรอพี่กระปุกครับโอเคครับพี่กระปั้นนี่คือศิษย์เก่าของเราค่ะนี่เลยค่ะเป็นพี่ของน้องอาคินของเราน้องอาคินชุมพลค่ะฮะเออ แม่ติ๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาว่าเงินก็หาไม่ยาก
พอว่าเงินก็หาไม่ยากเนาะ
ยี่สิบ
พอเต้นนี่ใครก็จะให้สักยี่สิบไหมเนี่ยแม่
คุณพ่อคุณ
ทีนี้เชิญคุณพ่อคุณแม่มอบรางวัลเลยค่ะเชิญเลยค่ะแฟนคลับ
พ่อจ๋านี่ลูกป้นครับ
ไม่ได้ไม่ได้
จ๋า
โอ้โห สุดๆไปเลย
โอ้โห
ก้มศีรษะ
สุดๆไปเลยมามามาก้มศีรษะหน่อยโอ้โหฉันฉลับมานี่ไม่ไม่ได้ฉลับซะแล้ว
สลับมานี่
ผู้ปกครองเรียนเชิญเลยค่ะมอบรางวัลให้คนเก่งเลยค่ะ
เรียนเชิญค่ะโอ้โห
เชิญเลยนะคะ
รถยนต์ก็เข้า
โอเคค่ะเจอกันหลังเวที
เดี๋ยวนั่นบ้านไหนน่ะไปติ๊กเตรียมของเตรียมของ
เสื้อเขียว เสื้อเขียว
โอ้โห
คุณแม่น้องอะไรคุณแม่น้องอ่ะมังกรกับพ่อจ๋ามังกรของเราปิ้วค่ะปิ้วค่ะ อุ้งอิงอยู่ไหนลูกผู้ปกครอง ผู้ปกครองน้องอุ้งอิงของเราอยู่ไหนคะเงินล้นมือค่ะ อ่ะผู้ปกครองน้อง ติ๊กเกอร์ไปแล้วติ๊กเกอร์ไปแล้วพวงใหญ่เลย ล้นมือค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะ
โอเค
เกอร์ไปแล้ว
ถ่ายรูปด้วยนะคะ
อุ้งอิงอยู่ไหนลูกผู้ปกครองน้องอุ้งอิงช่วย